สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องภาษาญี่ปุ่นนะคะ หลักการหรือ grammar ง่ายๆของภาษาญี่ปุ่นเวลาเราคุยนะคะ เริ่มต้นก็คือการแนะนำตัวนะคะ การที่จะแนะนำตัวเนี่ย เราก็ต้องแนะนำตัวว่าฉันชื่ออะไรนะคะ วาตาชิวะก็คือฉันนะคะ วะก็คือ verb to be นะคะ ชื่อ gifted เดสึก็คือ verb to be กับ des ก็คือวาตาชิวะ gifted ฉันชื่อ gift นะคะ เจอกันทักทาย สวัสดีภาษาญี่ปุ่นตอนเช้า โอไฮโอ โอไฮโอโกไซมัสนี่คือโอไฮโอโกไซมัสแบบเป็นทางการนะคะ แต่ถ้าเจอกันเฉยๆเนี่ย แบบผู้ชายห้วนๆก็โอสึก็ได้นะคะ วันนี้สบายดีไหม How are you นะคะ โอเกงกิเดสกะ โอเกงกิเดสกะ เกงกิแปลว่า สบาย แข็งแรง อันเดียวกับ How are you นะคะ ถ้าเราตอบ I'm fine สบายดีก็ตอบ เกงกิเดส เกงกิเดส แล้วก็คุยเรื่องนู่นนี่นั่นต่อไป หลักไวยากรณ์ง่ายๆของภาษาญี่ปุ่นนะคะ เหมือนคนไทยเลย ประโยค verb คำกริยานะคะ แล้วก็ต่อ เช่น ฉันชื่อกิฟต์ ประโยคโทษนะคะ ก็คือประธาน วาตาชิ ฉัน อนาตะ คุณ หรือเธอ อโนฮิโตะ คนนั้น คาโนโจะ หล่อนนะ หล่อน หล่อน ผู้หญิงคนนั้น 私はจุดๆですฉัน ชื่อกิฟ ฉัน เป็นนักเรียน 学生私は学生ですเป็นนักเรียน私は独身ですเป็นโสด เป็นโสด เป็นโสดตรงข้ามกับแต่งงานแล้ว結婚していますทำไมเป็นชิเตะ เพราะเป็นรูป verb ing กำลัง อยู่ในสถานะแต่งงาน อานาตะวะ กลายเป็นวิธีคำถามทันทีแล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ เป็นใคร เป็นยังไง เป็นโสดแต่งงานแล้วหรือยังไง อาโนฮิโตะวะ คนนั้น แฟนฉัน 私のあの人は私の私のคือ apostrophe s 恋人です恋人です恋人แปลว่าคนรัก lover 恋คือความรัก บวกกับฮิโตะที่แปลว่าบุคคล รวมกันสมาร์ทมันเป็นเสียงลดเสียงเป็นบิโตะคอยบิโตะแฟน คนรัก คาโนโจวะคาโนโจคนนั้นน่ะเหรอ คนนั้นน่ะเหรอ ใช่ใช่แล้ว ให้นี่คือใช่ก็ได้หรือ ให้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 ตอบรับตอบรับแบบ บวกลบตอบนั้นสนองตอบให้ so des คนนั้นแหละ แฟนฉันให้ so des ให้ so des そうですかそうですかโอ้แล้วเนี่ยจริงเหรอเนี่ยそうですかโอ้จริงๆนะเนี่ยโอ้ใช่แล้วจริงหรือ จริงหรือ ภาษาญี่ปุ่นคือ本当本当本当จริงเหรอ本当ですか本当ですかเป็นคำถามแล้วมีกะตามมาเป็นคำถาม本当ですかจริงเหรอはい本当ですはい本当ですจริง ภาษาญี่ปุ่นนะครับคำว่าจริง อย่าไปพูดบ่อย เพราะมันเป็นคำแสลง แสลง แสลงว่าไอ้นั่นของผู้ชาย อย่าเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงไทย อย่าไปพูดจริงๆกับผู้ชายญี่ปุ่นบ่อย เพราะเขาจะหัวเราะเอา จริงจริง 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 ผู้ชายญี่ปุ่นชอบเลย คำแสลง จริงๆผู้ชายชอบเลยลามก ผู้หญิงไทยพูด ออกไป ดันไปตรงกับ คำว่าโอไป ที่แปลว่าหน้าอกผู้หญิง มันก็ตลกอีก นั้นคำพวกนี้อย่าไปพูด นี่มันจะทำให้คนญี่ปุ่นหัวเราะ แอบหัวเราะอยู่คนเดียว本当です本当ですความจริง จริง จริงสิ จริงนะ อุโซ อุโซ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอก จริงๆไม่ใช่ อุโซจริงๆแปลว่าโกหก แต่คำนี้อย่าพูดบ่อย เพราะเดี๋ยวคนฟังจะเข้าใจผิดว่าเราไปว่าเขาไป ดูหมิ่นเขาไปตำหนิเขาว่าเขาโกหก บางคนเขาถือคติ ฉันบางคนซื่อสัตย์ไม่เคยโกหกใครแล้วอยู่ดีมีคนคุยคุยมีคนเหมือนมันด่าเราโกหก ซึ่งไม่ใช่ อุโซ จริงๆมันก็คือคำอุทาน อ๋อ อุโซ ไม่น่าเชื่อ จริงเหรอ แต่ถ้าอุโซจริงๆแล้วแปลว่าโกหก ยูเมะ ความฝัน ยูเมะ ความฝัน ยูกิ หิมะ เวลาคนญี่ปุ่นพูดอะไรให้ ทำอะไรให้ เราก็ขอบคุณ อาริงาโตะ ไม่ใช่ชื่อขนม อาริงาโตะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อาริงาโตะโกไซมัส อาริงาโตะโกไซมัส โกไซมัสเติมไปปุ๊บกลายเป็น คำสุภาพทันที กลายเป็นสุภาพทันที อาริงาโตะโกไซมัส คนญี่ปุ่น ชอบขอบคุณ แล้วบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร どういたしましてどういたしましてไม่เป็นไร どういたしましてไม่เป็นไร เจอหน้าคนญี่ปุ่น กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง何を食べましたか何を食べましたか何คืออะไร กินอะไรหรือยัง ทาเบะมัสก็ มาจากเว็บทาเบรุ กินอะไรมาชิตะ อดีต กินมาแล้ว กินอะไรมาแล้วหรือยังกะ เป็น ถามไปให้ประโยคธรรมดากลายเป็น คำถาม何を食べましたかกินข้าวแล้วหรือยัง食べましたกินแล้ว食べましたいっぱいです。お腹がいっぱいです。อิ่ม โอなかがท้องพุง อิ่มแล้วいっぱいですแปลว่าเต็มいっぱいเนี่ย อิ่มแล้ว อิ่มพุงกลางเลย หิว お腹が空いたしหิว 何をมีอะไรให้กินบ้างอ่ะお腹がしたมีอะไรให้กินบ้างอ่ะ มีอะไรให้กินบ้างอ่ะมีอะไรเจอใครอยากได้อะไรโอนิไงท่าเดียวเลย ขอข้าวกินหน่อย ไลซ์โอนิไง ไลซ์โอนิไง อยากกินอะไร食べるものお願いしますมีอะไรที่มันกินได้อะขอหน่อยเถอะ食べるものお願いしますโทรศัพท์ ไม่รู้คุยไม่เก่งไม่รู้จักอยากจะคุยกับคนเนี้ยทานากะซัง คุณ เติมไปชื่อ ใช้คำพูดคุณ ทานากะซังเวลาคุยโทรศัพท์ ตูตูสายมา โมชิโมชิ สายทางนู้นพูดนะ โมชิโมชิ เราก็ไม่ต้องว่าอะไรเราก็โมชิโมชิตอบแล้วก็พูดชื่อคนนั้นเลย ทานากะซังโอนิไงชิมัส ขอสายคุณทานากะหน่อย งั้นจำไว้คำว่าโอนิไง คำหากินเลย ไม่รู้มีอะไรก็ขอไว้ก่อนขอ ช่วยหน่อยเถอะโอนิไงชิมัส ทานากะซังโอนิไงชิมัส ขอโทษ ごめんごめんなさいทะเลาะกันมา ไม่อะไรกันขอโทษ นี่คือขอโทษแต่ถ้าเขาอยู่ของเขาดีๆเราจะไปรบกวนเขา อารมณ์ excuse me วิ่งวิ่งวิ่งไปเป็นนักข่าวแล้ววิ่งเข้าไปสัมภาษณ์すみませんすみませんすみませんตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดถามต่อすみませんすみませんก็ถาม เป็นยังไงคะสยามสแควร์ สนุกไหมขอถามอะไรหน่อยนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยすみませんเงะすみませんอะเติมไป ให้เพราะเพราะ คุยเสร็จ ลาจาก บายบาย มาตาเน่ มาตะก็คือ แล้วเจอกัน See you later มาตาชิตะพรุ่งนี้เจอกัน อาชิตะคือ tomorrow พรุ่งนี้เจอกัน มาตาชิตะพรุ่งนี้ มาตาเน่แล้วเจอกัน ง่ายๆ ไซโยนาระ นี่คือแบบโหเชยแบบ ไม่เจอกันแล้วอะไซโยนาระ แบบทหารไทยมารบแล้วฉันเสร็จธุระภารกิจกลับบ้านไซโยนาระ แต่ถ้าเพื่อนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีก เดี๋ยววันหลังก็เจอกันอีก มาตาชิตะ เกงกิ เกงกิ ให้รักษาสุขภาพนะ Take care Take care ว่าไงก็ไม่รู้ Take care จำไม่ได้ละ ไปละบ๊ายบาย goodbye มาตามาตาเน่つけてください。おやすみคุยเน็ตおやすみなさいบ๊ายบาย Good night, good dream いい夢ฝันดีนะ ฝันดีนะおやすみおやすみなさいบ๊ายบายยาสมีแปลว่า พักผ่อน โอเติมเข้าไป เพื่อให้สุภาพยาสมินาไซบ๊ายบายいい夢ฝันดีนะ โยเมะแปลว่าฝัน อีว่าดี ฝันดี แล้วเจอกัน บ๊ายบาย นี่คือภาษาญี่ปุ่นง่ายๆ สำหรับวันนี้ บายบายครับ ขอบคุณมากทุกคน